เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับไอ้เครื่องด้านหลังเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งไอ้ระบบเนี้ยก็ถูกเพิ่มเข้ามาภายใน patch นี้นั่นเองซึ่งเป็นระบบทางพันธุกรรมนะครับไอ้ระบบเนี้ยมันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยมีเรตติ้งที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับค่าสถานะต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยผมก็จะมาแบ่งปันความรู้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเกี่ยวกับไอ้เครื่องที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยแล้วก็พาทุกคนเนี่ยไปเจาะลึกทุกรายละเอียดเลยนะครับว่าไอการ craft ยีนผสมยีนนะครับมันต้องทำยังไงบ้างนะครับในแต่ละส่วนตรงนี้มันก็วุ่นวายจริงๆนะครับแล้วก็ปวดหัวอย่างมากเพราะว่ามันต้องใช้ทรัพยากรเยอะจริงๆนะครับและในแต่ละส่วนตรงนี้มันมีอะไรบ้างมันสามารถทำอะไรได้บ้างคลิปนี้มีคำตอบให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็อีกเช่นเคยนะหากอยากสนับสนุนผมก็ง่ายมากๆเลยครับกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็คลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมแชร์เพื่อนภายในแคมป์คุณดูได้อีกด้วยนะส่วนใครที่ต้องการเติมเกม Undawn ในราคาถูกเราขอแนะนำ Elastic Shop ร้านเติมเกมสุดคุ้มสบายกระเป๋าการันตีความปลอดภัยรวดเร็วทันใจต้องร้านนี้เลยครับ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ส่วนวิธีเติมเกมก็ง่ายนิดเดียวเองครับเพียงใช้แค่ UID ของทุกๆคนเนี่ยก็สามารถเติมเกมนี้ได้แล้วร้านนี้ก็สามารถเติมเกมได้เฉพาะล็อกอิน Facebook และ Google เท่านั้นนะครับหากคุณไม่มั่นใจเนี่ยคุณก็ส่ง UID ของตัวคุณเองนะครับไปเช็คที่แอดมินได้เลยนะ ส่วนลิงก์ร้านเติมเกมก็จะอยู่ภายใต้คลิปของผมคุณก็จะลืมไปเติมเกมนี้กันด้วยนะเมื่อเราไปทำ quest มาแล้วนะครับเราก็จะได้โต๊ะ craft ทางพันธุกรรมมานะเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย เราจะไปเริ่มกันที่ craft ยีนกันก่อนเลยนะหลายๆคนเนี่ยก็เคยมา craft ตรงนี้กันมาบ้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาไปใส่ที่ตัวของคุณกันมาบ้างอยู่แล้วแต่ว่าผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเจาะลึกกันนะครับว่าไอยีนพวกนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ เมื่อคุณเข้ามาในหน้านี้นะครับเราก็จะเห็นยีนทั้ง4ประเภทนะครับให้เราเนี่ย craft กันนะครับและยีน4ประเภทนี้มันก็จะอยู่ในคนละส่วนกันนะครับเราสามารถ craft ได้เลยนะครับและผมก็แนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ย craft อย่างละ1ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปใส่ในตัวของคุณนะครับก็คือการถอดรหัสยีนนั่นเองเรา craft 1อย่างเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้1อย่างเลยนะครับแล้วมันมียีนอยู่4ประเภทเนี่ยเราสามารถเพิ่มเรตติ้งตัวละครของคุณได้เยอะมากๆนะครับหากคุณได้เรตติ้งดีๆและเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกเกี่ยวกับการ craft ยีนกันเลยดีกว่าผมก็พาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็มาแบ่งปันความรู้กันนั่นเองยีน4ประเภทนี้ก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ2อย่างแรกนะครับก็คือยีน active กับยีนต้านทานเนี่ยจะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มพวกค่าสถานะป้องกันเป็นหลักเลยนะครับเราสามารถกดดูตัวอย่างได้จากตรงนี้เลยนะก็เป็นค่าสถานะที่คล้ายๆกันนะครับทั้ง2อันเลยในส่วนของยีนปลุกพลังและก็สุดยอดพลังนะครับมันก็ มีความแตกต่างกันอยู่เพียงเล็กน้อยที่เหลือเนี่ยก็เป็น buff เดียวกันทั้งหมดทั้ง 2 อันเลยนะครับความแตกต่างนะครับก็คือยีนปลุกพลังเนี่ยจะบวกพวก damage ระเบิดที่เราใช้นะครับหรือไอ้พวกระเบิดต่างๆที่เรามีทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเพิ่ม damage ตรงนี้แต่ว่ามันก็อยู่ในส่วนของ buff สีม่วงนั่นเองส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับและในส่วนของยีนสุดยอดพลังเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของการเพิ่มพวกอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การรักษาเครื่องพ่นไฟนะครับหรือกับดักระเบิดอะไรพวกนี้มันก็จะสามารถเพิ่ม damage ตรงนี้ได้ด้วยแต่ว่ามันก็เป็น buff สีม่วงนั่นเองในส่วนของยีนทั้ง4ประเภทตรงนี้ผมก็แนะนำทุกๆคนนะครับไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็ไม่ต้องไปพยายามหา buff ม่วงให้มันเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปแนะนำ buff บางส่วนที่ควรใช้กันดีกว่าและในส่วนของตรงนี้ผมก็คิดว่ามันไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะอะไรเลยนะครับถ้าเกิดคุณต้องการที่จะไปหา buff พวกสีม่วงนะครับผมก็บอกได้เลยว่ามันต้องใช้กำลังทรัพย์เยอะมากๆถึงคุณเป็นสายฟรีเนี่ยของทุกๆอย่างของคุณเนี่ยก็อาจจะหมดได้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับ2อย่างเนี้ยยีน active กับยีนต้านทานนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยไปหาพวกเกราะหรือเพิ่มเกราะสูงสุดหรือการพวกต้านทาน damage อะไรแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับเราไปโฟกัสพวก buff สีฟ้ามันก็เยอะมากพอสำหรับเราแล้วในส่วนของยีนปลุกพลังนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปหา buff สีฟ้าด้วยเช่นกันนะครับแต่ผมจะโฟกัสที่ damage แล้วก็การเพิ่มพวก damage อะไรต่างๆเพียงเท่านี้เราก็สามารถทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยมีเรตติ้งที่สูงขึ้นแล้วก็มี status ที่สูงขึ้นได้แบบง่ายๆแล้วนะครับเราก็สามารถทำแบบสายฟรีหรือสายเติมน้อยก็เพียงพอแล้วนะครับในส่วนของการ craft ยีนตรงนี้การ craft ยีนแต่ละครั้งนะครับหรือการ craft ยีนแต่ละประเภทเนี่ยมันต้องใช้ขวดแก้วอันนี้ด้วยนะครับการ craft 1ครั้งเนี่ยก็ใช้ถึง4อันเลยนะครับไอ้ขวดแก้วพวกนี้เราหาได้จากการทำ quest รายวันนะครับและมันจะ drop ให้คุณเพียงแค่วันละ3ชิ้นเท่านั้นคุณก็รวบรวมมาหลายๆอันนะครับแล้วค่อยมา craft ทีเดียวก็ได้ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ย craft 4-5 ครั้งขึ้นไปนะครับเผื่อที่จะได้ buff ดีๆภายในการ craft ยีนพวกนี้นะผมก็ได้ไปลอง craft ทีละครั้งแล้วมันก็ไม่ค่อยออก buff ดีๆหรือเพิ่มค่าสถานะอะไรนะและก็การ craft แต่ละครั้งเนี่ยเรายังสามารถมีโอกาสที่จะออกค่าสถานะที่เพิ่มขึ้นด้วยไอการ craft 1ครั้งเนี่ยมันก็จะสุ่มนะครับว่าเราจะได้ค่าสถานะเท่าไหร่และในการ craft แต่ละครั้งนะครับมันก็มีโอกาสที่จะออกค่าสถานะที่ถูกเพิ่มขึ้นนะก็ตั้งแต่2ถึง4สถานะเลยถ้าเกิดคุณอยากได้5สถานะเนี่ยคุณก็ต้องไปรวมยีนกันเอาเองนะครับเพราะว่าการ craft ครั้งหนึ่งเนี่ยมัน random นะครับว่าคุณจะได้ค่าสถานะเยอะแค่ไหนยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าการรวมยีนทีหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถทำให้คุณได้ค่าสถานะที่เพิ่มขึ้นถ้าใครที่ craft ได้ถึง4สถานะในตรงนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าคุณโชคดีมากๆเพราะว่าการ craft ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะ random buff ทุกๆ buff มาให้คุณนะครับ และการ craft ครั้งหนึ่งเนี่ย rate สูงสุดของมันก็คือ 4 สถานะนั่นเอง และเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะหาค่าสถานะได้เยอะมากแค่ไหนนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่มีทรัพยากรในการ craft พวกนี้แล้วนะครับ เพราะว่ากว่าผมจะได้ทำคลิปนี้เนี่ย ผมก็ได้ลองผิดลองถูกในการ craft พวกนี้มาแบบหลายรอบแล้วนะ และไอทรัพยากรตรงนั้นเนี่ยมันก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะ craft เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ย craft 3-4 ครั้งขึ้นไปนะ แบบที่ผมบอกเลย คุณจะได้ buff ดีๆอย่างแน่นอนนะ อันแรกเลยนะครับยีน active นะ เดี๋ยวผมไปเอาทรัพยากรใส่ก่อนนะ คุณอย่ากดเพิ่มด่วนนะครับ เพราะว่าการกดเพิ่มด่วนเนี่ยมันจะเอาทรัพยากรมั่วซั่วมารวมกันนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมากดทีละอันนะครับ เอาอันที่มันไม่ค่อยสำคัญหรือว่าอันที่มันเยอะที่สุดเนี่ย คุณก็เอามันมาใช้ก่อนนะครับ ของบางอย่างเนี่ยมันหายากนะ แล้วก็ของบางอย่างเนี่ยมันฟาร์มไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ต้องเลือกของแต่ละอย่างเลยนะในการ craft เนี่ย อย่างเช่นพวกหนังสัตว์หรือการหาพวกต้นลินินอะไรพวกนี้มันก็หาได้ยากนะครับ ผมก็จะเน้นพวกก้อนหินกับไม้ซะมากกว่านะถ้าเกิดหลอดแก้วในการ craft ของคุณไม่พอเนี่ย คุณสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าโกได้เลยนะครับ แต่ว่าอันหนึ่งเนี่ยมันใช้ 600 ทองนะครับ การ craft 1ครั้งเนี่ยใช้ 4 อันก็ประมาณ 2,400 ทอง คุณก็ต้องกะทองคุณดีๆนะครับ ในการ craft แต่ละครั้งเนี่ยว่าคุณสามารถ craft มันได้เพียงพอหรือเปล่านะ ก็อย่าลืมกันนะการที่ craft แต่ละครั้งเนี่ยคุณเลือกทรัพยากรดีๆนะครับในการ craft เพราะว่าทรัพยากรพวกนี้เราต้องเอาไปทำอย่างอื่นอีกด้วยนะ ผมก็จะ craft แต่ละอย่างไว้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็พวกยีนปลุกพลังเนี่ยผมก็จะจัดอย่างละ2อันนะครับ เพราะว่าต้นทุนผมหมดแล้ว ยีนปลุกพลังเนี่ยผมจัดอย่างละ2อันครับ เพราะว่าเผื่ออาจจะได้ของดีๆนะ เพราะว่าผมกำลังหา buff damage อยู่นะครับผม และตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ โหหายากมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู buff ของยีนสุดยอดพลังกันบ้างดีกว่า เผื่อผมอาจจะได้ buff ดีๆจากตรงนี้นะ ก็ต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับ และก่อนหน้านี้ผมจัดเต็มมาแล้วนะครับ และมันก็ไม่ค่อยได้ buff อะไรมากมายเลยนะครับสำหรับตรงนี้ก็จัดได้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสุดยอดพลังผมขอจัดสัก 3 อันละกัน ตอนนี้ผมขาดอยู่ 4 อันนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่มกันดีกว่า เพราะใช้เยอะมากนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยคุณก็ต้องดูดีๆนะครับ ก่อนที่คุณจะมา craft แต่ละครั้งเนี่ย ผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยจัดเต็มกันนะครับ พยายามค่อยๆอัพแล้วก็ค่อยๆหามันนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเยอะมากๆนะ ผมก็ craft 3 อันเลยนะครับ ในครั้งเดียว กะจะหา buff damage ให้ได้นะ ตอนนี้ได้เกาะมานะครับผม และเกาะก็ไม่ตันด้วย โห เพิ่ม damage แบบ และการ craft ครั้งนี้ทั้งหมดนะครับผมก็บอกได้เลยว่า fail อย่างมากเลยเพราะว่าไม่มี buff ที่ผมต้องการเลยนะเดี๋ยวเราไปเสี่ยงดวงกันที่ผสมยีนกันต่อเลยดีกว่าแล้วก็จะมาทำความรู้จักกับการผสมยีนให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเราก็มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะในส่วนของการผสมยีนเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเราไม่สามารถเอายีนมาผสมมั่วซั่วได้นะครับเพราะการที่เราจะเอายีนมาผสมกันตรงนี้มันมีหลักการของมันอยู่นะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับการผสมยีนให้มากยิ่งขึ้นกันดีกว่าในส่วนที่ผมบอกทั้งหมดนะครับมันก็ไม่ได้ถูกแบบ 100% นะครับคุณก็สามารถเอาหลักการที่ผมบอกไปทั้งหมดเนี่ยไปปรับใช้กันดูนะครับผมก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับการผสมยีนก่อนหนึ่งเลยนะครับการผสมยีนเนี่ยหากคุณต้องการที่จะผสมยีนให้มันได้ดีขึ้นหรือดียิ่งขึ้นนะครับคุณก็ต้องเอายีนที่มีค่าสถานะเท่าเทียมกันเนี่ยเอามารวมกันนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณมีค่าสถานะถึง4อันที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าเราสามารถคราฟได้ถึง4สถานะเลยถ้าเกิดเราเอายีน4สถานะตรงเนี้ยมารวมกับยีนที่มี4สถานะเหมือนกันเนี่ยเราก็จะได้ buff ที่ดีขึ้นหรืออาจจะได้ buff เท่าเดิมนะครับก็คือได้เพียงแค่4สถานะเหมือนเดิมหรืออาจจะน้อยกว่าอันนี้ก็แล้วแต่โชคของคุณเลยนะครับและถ้าเกิดเราเนี่ยไม่เอา buff ค่าสถานะที่มีเท่าเทียมกันนะครับไอเรตติ้งตรงนี้หรือไอค่าโอกาสที่จะออกตรงนี้มันก็จะลดลงด้วยนะครับผมอันนี้สำคัญมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นการทำความรู้จักกับการผสมยีนอันแรกเลยนะที่คุณจะต้องรู้ผมจะยกตัวอย่างแบบง่ายๆให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่เอาค่าสถานะที่มันเท่าเทียมกันนะครับโอกาสที่จะออกตรงนี้ก็จะน้อยลงด้วยนะยกตัวอย่างเช่นนะครับให้ทุกคนเนี่ยจำค่าสถานะตรงนี้ไว้นะครับโอกาสที่จะออก6สถานะนะครับมีถึง 9% แล้วก็โอกาสที่จะถูกเพิ่มเป็น5สถานะเนี่ยมีถึง 24% นะครับและ 67% ตรงนี้ก็คือการได้ buff เท่าเดิมนะครับก็คือได้4ค่าสถานะนั่นเองหรืออาจจะน้อยกว่าก็ขึ้นอยู่กับโชคของคุณแล้วนะครับของส่วนนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูให้เห็นภาพเลยนะครับว่าไอ้ค่าสถานะตรงนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าที่เราจะรวมกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คืออันแรกเนี่ยเป็นค่าสถานะที่มี4อันนะครับและอันที่2เนี่ยถ้าเกิดผมเอาค่าสถานะที่มีเพียงแค่2สถานะเท่านั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้พาทุกคนเนี่ยไปดูโอกาสที่จะออกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดค่าสถานะที่มันเท่าเทียมกันนะมันก็จะมีโอกาสที่จะออกเพิ่มขึ้นนะจากตอนแรกนะครับอันบนสุดเนี่ยค่าสถานะเป็น6สถานะนะครับมีโอกาสออกถึง 9% ตอนนี้โดนเปลี่ยนเป็น5ค่าสถานะแล้วนะครับและอันที่2เนี่ยเหลือ4สถานะเท่านั้นนะครับออกเพียงแค่ 26% และอันสุดท้ายนะครับโอกาสที่ออกมากที่สุดเนี่ยเหลือ 3 ค่าสถานะแล้วนะครับหรืออาจจะน้อยกว่าก็ได้ คุณจำเป็นที่จะต้องเอายีนที่มีค่าสถานะที่เท่าเทียมกันเนี่ยเอามารวมกันนะครับห้ามเอายีนที่มีค่าสถานะที่มันแตกต่างกันเนี่ยเอาไปรวมกันเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้โอกาสที่จะออกเนี่ยลดลงแล้วก็นอกจากนี้ค่าสถานะที่เราจะได้มันก็จะลดลงด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆที่ทุกคนเนี่ยทำได้แบบง่ายๆเลยนะครับก็คือรอจังหวะนะครับหรือเก็บไว้เยอะๆเนี่ยเพื่อเอาค่าสถานะที่มันเท่าเทียมกันมาผสมกันนะหากคุณมี3สถานะคุณก็เอา3สถานะมารวมกันหากมี2ก็เอา2มารวมกันนะครับถ้าเกิดมี4ก็เอา4มารวมกันเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ buff ที่ดีขึ้นหรือโอกาสที่จะออกเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นด้วยนะแต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยการรวม buff ตรงนี้มันก็ต้องใช้ดวงด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดได้นะครับว่าเราจะได้โอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรือโอกาสที่จะได้ buff ดีขึ้นมากเท่าไหร่นะครับมันไม่มีทางรู้เลยขึ้นอยู่กับดวงคุณนะครับในส่วนนี้โดยหลักๆแล้วอันที่ผมบอกเนี่ยมันก็เป็นหลักการง่ายๆที่จะทำให้ buff คุณเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นนะครับและนอกจากนี้เรายังสามารถดูตัวอย่างได้จากตรงนี้ด้วยนะครับเมื่อคุณกดเข้ามาในดูตัวอย่างนะครับเราก็จะเห็นนะว่าไอ้ buff ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น buff อะไรนะรวมถึงแต้มยีนที่จะถูกเพิ่มขึ้นมาด้วยหากได้ค่าสถานะที่เพิ่มมากกว่าเดิมนะครับมันก็จะสุ่มค่าสถานะมาใหม่เสมอนะแล้วก็การรวม2อันเนี้ยมันก็จะเอามาค้าๆกันนะครับถ้าเกิดเป็น buff เดียวกันเนี่ยมันก็จะตัดออกนะแล้วก็เอา buff ของอันนั้นเพียงแค่อันเดียวนะสมมุติว่าตอนนี้ผมมีเกาะขา24อันบนมีเกาะขา33นะมันก็จะเอามารวมเพียงแค่33เท่านั้นมันจะไม่ได้เยอะกว่านี้แล้วก็ไม่ได้น้อยกว่านี้นะครับมันนับอันที่เยอะที่สุดไว้ก่อนนั่นเองและการผสมยีนเนี่ยมันก็มียีนหลักแล้วก็ยีนรองนะครับยีนรองเนี่ยจะเป็นการเอา buff เนี่ยมาผสมกับยีนหลักนะหาก buff ที่เราผสมมาเราไม่ต้องการเนี่ยมันก็จะเหลือ buff ยีนหลักไว้นะครับถ้าเกิดคุณมี buff ดีๆก็เอาไว้ที่ buff ยีนหลักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการที่เรารวมกันแล้วเนี่ยหากไม่ได้ buff ดีๆเนี่ยเราสามารถกดเลือก buff เก่าได้นั่นเองส่วนไอยีนรองเนี่ยถ้าเกิดเราผสมกันไปแล้วเนี่ยยีนมันก็จะหายไปทันทีด้วยนะครับผมตรงนี้ต้องระวังด้วยนะหากมี buff ดีๆก็เอาไว้ด้านบนไว้ก่อนและในส่วนของยีนหลักเนี่ยเรายังสามารถล็อกไว้ด้วยนะครับและไอของชิ้นเนี้ยมันสามารถหาได้ในทุกๆอาทิตย์หาได้อาทิตย์ละ2ครั้งนะครับก็คือการลงปฏิบัติการอะไรต่างๆนะครับมันก็จะมาในทุกๆอาทิตย์ด้วยเช่นกันก็ได้อาทิตย์ละ2อันนะครับหรือถ้าเกิดคุณร้อนมันจริงๆเนี่ยคุณก็สามารถซื้อได้ในร้านค้าโกได้เลยนะครับในราคา 5,000 ทองนะและนี่ก็คือทั้งหมดของการผสมยีนนะครับหลักการง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับหากคุณรู้หลักการนี้แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนภายในแคมป์คุณดูได้อีกด้วยนะและในส่วนนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีในการผสมยีนกันด้วยนะครับรวมถึงการคราฟยีนในแต่ละวันเนี่ยผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับเก็บหอมรอมริบค่อยๆเก็บค่อยๆหานะครับแล้วก็เอาลองมาโมดูนะครับเราก็สามารถ หา buff พวกนี้ได้ในทุกๆวันนะ และถ้าเกิดคุณได้ buff ดีๆมาแล้วเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยมากดที่ถอดรหัสยีนนะครับ มันก็เป็นการใส่ยีนทั้งหมดที่คุณหามาได้นะ ก็พยายามหา buff ที่ดีที่สุดเนี่ย แล้วก็เอายีนพวกนี้มาใส่กันนะครับผม เราก็จะได้เพิ่มเรตติ้งแล้วก็ค่า status อีกมากมายเลยนะครับสำหรับการผสมยีนตรงนี้นะ และทุกๆอย่างภายในนี้นะครับ มันก็จะบวกเรตติ้งให้คุณเนี่ยเยอะมากๆนะ และนี่ก็คือมหากาพย์ของการเพิ่มเรตติ้งของคุณนะ ผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีมีชัยกันด้วยนะครับผม และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนภายในแคมป์คุณดูด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปฮะ สวัสดีครับ